ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ TLB ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบชิงชนะเลิศครับระหว่างยีนนะฮะจากคลับพอชเชอร์นะฮะเจอกับโอเว่นนะฮะจากคลับเอ็ดคลับเนาะ นะครับรอบชิงชนะเลิศครับ ไปดูกันครับยีนครับอยู่ใน สีเสื้อแมนยูโอเว่นก็สีเสื้อแมนยูนะ ครับยีนได้เคลียร์ก่อนนะครับเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะ คือไปที่เจอราร์ดครับ ไปที่เอ็มบัปเป้ฮะเจอราร์ดครับแพ้ไปที่แรดฟอร์ดโดนเฟอร์รานครับ ตัดเกมไม่ได้ปีเตอร์เช็คคืนมาให้ที่โรเตอร์คาร์ลอสไปที่เดวิดเบคแฮม นะฮะ เบคแฮมได้บอลอีกครั้งครับออกด้านข้างไปที่เวสเอร่าฮะ ไปที่คาฟูฮะ เบคเคนบาวเออร์ฮะ ไปที่วิเอร่าจาจิตครับเอ็มบัปเป้ได้บอลยินเอ็มบัปเป้ครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จ่ายฮะกิ๊กครับกิ๊กยังได้อยู่ที่เอ็มบัปเป้เดี๋ยวคืนไปที่กิ๊กครับ ไปที่ลูมินิเก้ลูมินิเก้ปั่นลูกนี้ครับ เป็นจังหวะล้ำหน้าหรือเปล่า น่าจะล้ำหน้านะโอ้โหล้ำหน้าไปก่อนนะฮะจังหวะนี้นะ เจอเช็คกันรับสบายครับลูกนี้นะ เปิดยาวมาฮะ เอลล่าฮะออกไปที่คาฟู มาที่ลูมินิเก้ฮะ double touch หนึ่งทีแล้วก็ยิงฮะ ติดฮะ แรดฟอร์ดฮะ โมเคลียร์ออกมาเจอที่เจอราร์ดกอกส้นให้กิ๊ก เอ็มปเป้ฮะแทงขึ้นหน้าไปให้กับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดหมุนตัวส่งฮะไปที่ลูมินิเก้ลูมินิเก้จะยิงครับติดโรเบโตคาร์ลอส พาทริกเวล่าฮะ ขึ้นมาที่แรดฟอร์ด ลูมินิเก้ของโอเว่นนะฮะ ไปที่โจฮันครับโจฮันครับยึดหนึ่งจังหวะฮะ แล้วก็จะยิงฮะไม่ยิงฮะออกมาที่พาทริกเวลา ยังไงครับไหลเข้ามาที่โจฮันครับอีกครั้ง ออกมาที่เบคแฮม โยนเข้าไปฮะติดสกัดออกมาฮะ ยีนได้บอลอีกครั้งครับแทงขึ้นหน้าไปที่เอ็มบัปเป้ ลูมินิเก้ครับไปที่บัคคัสแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดออกมาที่แดนกิก เอ็มบัปเป้พลิกจะยิงติดครับผมพาทริกเวล่าของโอเว่นได้บอลฮะ ไหลขึ้นหน้าไปให้ ลูมินิเก้ ลูมินิเก้ออกมาที่เบคแฮม เบคแฮมไปที่เวล่าอีกครั้ง ไหลเข้าไปฮะมันดีนี่ตัดไว้ได้ บอลมาเข้าทางเจอราร์ดฮะ ไหลไปให้แดนกิก ยีนในสีเสื้อสีแดงนะฮะแมนยูเหมือนกันเนาะส่วนโอเว่นอยู่ในชุดสีขาวนะฮะ นี่คือแมตช์ชิงชนะเลิศนะฮะ UCL ซีซั่น14 นะ ฮะ ลูมินิเก้ครับของยีนได้บอลแรดฟอร์ดไหลมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยิงเครื่องอันนี้ติดครับผม มาที่คาฟูนะฮะ พาทริกวิลล่าได้บอลครับขึ้นไปที่นะครับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดพลิก หาช่องครับไหลมาที่โจฮันครับไม่ทันครับผม โอเว่นนะฮะ ไหลออกมาให้โจแอนครับไม่ทัน เตะยาวๆขึ้นมาฮะ นะครับแรดฟอร์ดมงได้ติดเปาโลมาดินี่ ออกมาที่วารานฮะเบคแฮมครับแทงขึ้นไปให้ลูมินิเก้ลูมินิเก้ให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจับบอลได้แรดฟอร์ดจะยิงโดนเบคเคนเบอร์ครับเข้าไปพัวพันพันพัวฮะ โรเบโตคาร์ลอสครับเคลียร์ออกมาฮะ จ่ายไปที่พาทริกเวล่าโอเว่นในเสื้อสีขาวกำลังบุกขึ้นไปนะฮะโจฮันครับครับไหลไปที่มาคัตแรดฟอร์ด เบคแฮมหยอดมาลูกนี้ครับจับได้ไม่ได้ไม่ทันครับออกหลังไปซะก่อน เนาะ ยีนครับโดยดิวิดเดเกอาเตะเปิดขึ้นไปมาคัตแรดฟอร์ดมงย้อนมาให้วิเอล่าสตีวินเจอราร์ดครับไปที่แลนกิก ออกมาที่มาคัตแรดฟอร์ดเอ็มบัปเป้ได้อีกหนึ่งทีหาช่องครับหาช่องไหลเข้ามาครับเป็นลูมินิเก้ฮะยิงเข้าไปครับโอ้ยผ่านตัวปีเตอร์เช็คเข้าไปครับผม go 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 นะครับเป็นคายลูมินิเก้นะฮะ ได้บอลนะฮะ จากเอ็มบัปเป้แล้วก็ยิงเข้าไปนะฮะ เป็นยีนครับ จากขับพอชเชอร์ขึ้นนำไปแล้ว1-0นะฮะ เดวิดเบคแฮมครับของโอเว่นฮะ ไหลขึ้นมาที่นะครับแรดฟอร์ดเบคแฮมยิงที่เบคแฮมหาช่องมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดยิงติดฮะ ได้จังหวะฟาวล์ด้วยนะครับจังหวะนี้นะฮะ เป็นโอเว่นนะฮะ ในเสื้อสีขาวนะ คุณโอเว่นนะฮะ ได้ฟาวล์จากการ ตัดเกมของโซแคมเบลนะฮะ เอาครับโอเว่นจะขับเอสขับครับจะยิงหรือไม่โอ เว่น ยิงเข้าไปครับโอ้โหเป็นเดวิดเบคแฮมครับ ยิงฟรีคิกเข้าไปลูกนี้ครับเฉียบขาดจริงๆครับ go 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 นะฮะโอเว่นตามตีเสมอยีนจากคอชเชอร์สำเร็จนะครับผม จากฟรีคิกโดยเดวิดเบคแฮมครับยิงเข้าไปลูกนี้ครับ บินไม่ทันเลยครับเดเกอา พยายามบินแล้วนะแต่บินไม่ทันนะฮะ มันมามุดลงมาพอดีนะฮะ เป็นเดวิดบัคฮัมฮะ1-1ครับ ยีน1โอเว่น1ฮะ เบคแฮมได้บอลไปที่คาฟูฮะ คาฟูเปิดยาวๆขึ้นมาให้กับลูมินิเก้ดึงบอลลงจังหวะนี้ลูมินิเก้ว่าไงลูมินิเก้ โดนเข้าแท็ก2ฮะไม่มีจังหวะยิงครับบอลไหลเข้าไปที่เดวิดเดเกอา ควางยามที่ด้านกิ๊กครับผมเจอราดครับ ไปลูมินิเก้ เจอเบคเบอร์ตันไหมฮะ เบคเคนเบอร์มันที่อันเบิร์ตเฟอร์ราน ออกมาที่เบคเคนเบอร์อีกครั้ง คาฟูฮะ เข้ากลางมาที่เวล่า มาคัดแรดฟอร์ดฮะ หาช่องไม่เจอครับ โดนตัดโดยยีนฮะ ยีนอาทิตย์นะฮะเสื้อสีแดงโอเว่นเสื้อสีขาวหยอดมาลูกนี้ครับมาคัดแรดฟอร์ดไม่ทันครับปีเตอร์เช็คออกมาตัดครับผม จบครึ่งแรกครับผมเสมอกันอยู่ที่1-1ครับ ยีนมีโอกาสยิง2ครั้งนะฮะ โอเว่น1ยีน1นะฮะ ขับพอชเชอร์นะฮะปะทะกับขับเอสขับนะฮะ อยากเล่นกับคนดูไหมเล่นนะฮะเล่นนะฮะเดี๋ยวจบ นี้เล่นนะฮะ มาดูครึ่งหลังกันต่อฮะ โอเว่นได้เขี่ยขึ้นมาก่อนนะฮะ นะครับและฟอร์ของยีนฮะลูมิเนเก้จ่ายมาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ไปที่ลูมิเนเก้ติดวิเอล่า ยีนอยู่ในเสื้อสีแดงนะครับโอเว่นในเสื้อสีขาวนะ คาฟูครับ ขึ้นไปที่แพทริกเวล่าฮะ โจฮันครับอีกครั้ง เวล่าแทงขึ้นไปครับลูมิเนเก้จะไหลครับโอ้โหเป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับโอ้โหบอลล้นมาถึงมาคัสแรดฟอร์ดเฉยเลยฮะ สวนตุ้มเดียวเข้าไปครับเดเกอาบินไม่ทันเลยฮะลูกนี้นะ โอ้โห ดูจังหวะนี้ฮะ ไหลขึ้นไปครับไปถึงแรดฟอร์ดได้ยังไงไม่รู้นะแคมเบลเลยฮะลูกนี้ เป็นฝั่งโอเว่นนะฮะขึ้นนำเป็น2-1ฮะลูกนี้ไหลเข้ามาฮะ หลุดจากแคมเบลเข้าเท้าแรดฟอร์ดเฉยเลยฮะ มาครับเป็นโอเว่นครับขึ้นนำ2-1ยินได้เคลียร์ครับไปที่ดูมินิกี้ฮะ ออกมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จะยิงครับติดเฟอร์รานฮะ คาฟูตักขึ้นมาที่พาติเวล่า ไหลไปติดลูมินิเก้ฮะ เจ้ายิงขึ้นมาใหม่อีกครั้ง โรเบิร์ตเฟอร์รานฮะ ยังได้อยู่นะ อัลเบิร์ตเฟอร์ราน โจฮันครับครับไปที่มาคัตแรดฟอร์ดจะแทง ลูมินิเก้ไม่ถึงมาเดนี่ดักได้ฮะ ไปที่เดวิดเบคแฮมครับผม คืนกลับมาเบคแฮมอีกครั้งหนึ่ง เวลาไหลมาเอเป้ไหลเข้าช่องกลางตรงนี้แรดฟอร์ดจะได้ยิงไหมจะได้ยิงไหมยังตันกันอยู่ไม่ได้ฮะหัวพันพันหัวฮะ เป็นโอเว่นสวนขึ้นมาอีกครั้งครับดูมินิเก้พีกมาลูกนี้จ่ายให้โจฮันครับแตะบอลได้ถึงไหมถึงไหมโอ้โหโจฮันครับแตะไม่ถึงครับ โดดเสียบไปจังหวะนี้ฟาวไปครับผม โจฮันครับโดนใบเหลืองครับ วารานนะฮะแต่บอลถึงก่อนนะโดนเสียบโดยโจฮันครับนะฮะตั้งใจจะยิงแหละแต่ไม่ทันไง เดวิดเดเกอาครับ ของโอเว่นเปิดขึ้นมาติดโซแคมเบลฮะ พาติกเวล่าฮะ เบคแฮมของโอเว่นฮะลากขึ้นมาไปให้โจฮันครับนะครับพลิกหนึ่งจังหวะฮะเลี้ยงเข้ามาโยเปิดหยอดฮะมองยังไงอดอัวกันอยู่ ติดที่เอ็มบัปเป้ฮะ เอ็มบัปเป้โดนตัดครับที่อีล่าได้บอลไปที่เบคแฮมอีกครั้งหนึ่ง เวล่ายังไงฮะมองดู ติดลาวานฮะ ไปที่ลูมิเกียแทงสวนจังหวะนี้ครับมาครับแรดฟอร์ดหลุดเดี่ยวยังไงครับกระชากออกด้านข้างแล้วยิงหายสิครับแบบนี้ go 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 นะครับ เป็นลูกตีเสมอจากมาคัสแรดฟอร์ดครับ เป็นยิงจากขับพอชเชอร์ครับตีเสมอโอเว่นจากขับเอ็ดขับนะครับ ลูกนี้ครับหลุดเข้าไปฮะแตะหลบ ปีเตอร์เช็คแล้วยิงเข้าไปอย่างโล่งๆฮะ สวยครับสวยลูกนี้ สกอร์เสมอกันที่2-2ครับ เดี๋ยวจบเกมจากนัดที่ชนะเลิศเดี๋ยวก็เล่นกับคนดูนะฮะทุกคน ไม่ทักทายใครขออภัยนะฮะ มาครับจังหวะนี้โซแคมเบลตัดได้ ไออันกิ๊กขึ้นไปใหม่ที่เจอราดพลิกฮะตรงไปติดฮะวีเอล่าไหลขึ้นมาก็ติดอันกิ๊กครับผม เจอราดแทงไปที่เวล่าเวล่าออกมาที่เดวิดเบคแฮมเบคแฮมแทงให้กับลูมินิเก้เบคแฮมจะ one two ไหม one two กับเบคแฮม ติดโรเบเตอร์คอร์รัสครับ โจฮันครับไปที่ลูมินิเก้ เปาโลมานินีตัดไว้ได้ครับ วาลานครับออกไปที่เบคแฮมครับ ยีนอาชีพกำลังจะขึ้นมาครับเบคแฮมไหลมาที่คายลูมินิเก้ปาดมาที่เอ็มบัปเป้โอ้โอ้ โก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 ครับเป็นยีนอาชีพจากคาพอเจอร์ฮะ ยิงเข้าไปโดยเอ็มบัปเป้ฮะแซงนำเฉยเลยฮะ ลูกนี้ไหลมาให้ลูมินิเก้ปาดมากับเอ็มบัปเป้อีกทีแปเข้าไปง่ายๆครับผมโอ้โหปีเตอร์เช็คบวยกองหลังเลยฮะ จังหวะนี้ครับแปะมาให้กับเอ็มบัปเป้โล่งๆที่เสาสองครับ tap in เข้าไปครับขึ้นนำเป็น3-2นะฮะ เอาว่าเฮ้ยงานเข้าแล้วครับโอเว่นนะ โอเว่น จากนำอยู่ดีๆฮะตอนนี้นะ กลายเป็นรองนะครับผม ยีนอาชีพครับเปลี่ยน เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ลงมาครับ แล้วก็เอาตอเรสลงมาเสริมทัพนะฮะ ดูกันต่อครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ลงมาใหม่ๆฮะ ต่างคนต่างเปลี่ยนฮาแลนด์ลงมานี่ผมดูเนี่ยโอ้โหเอ็มบัปเป้ฮะไปที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ออกมาที่เมสซี่เมสซี่แตะ เอ็มบัปเป้ยังได้บอลอีกหนึ่งครั้งของโอเว่นนะฮะ เบคแฮมครับเบคแฮมม้วนติดฮะตอเรสลงมาใหม่ไหลไปให้เบคแฮมเบคแฮมมองที่ตอเรสตอเรสไหลไปที่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์หลุดมาจังหวะนี้ยิงฮะ ติดเซิร์ฟปีเตอร์เช็คครับผม ยังนำห่างไม่ได้นะ ขึ้นมาใหม่ฮะอ้าวยังติด ยีนอาทิตย์ฮะ ยีนกาก้าฮะไปที่ตอเรสติดแคมเบียล โอเว่นก็สู้ขาดใจฮะโอเว่นแทงสวนขึ้นมาเอ็มบัปเป้จังหวะนี้ยังไงครับเดวิดดีกาโอ้โหออกมาตัดลูกนี้ได้อย่างสุดยอดนะฮะไม่งั้นมีเสมอนะเนี่ย เบคแฮมของยีนฮะ ไหลมาที่ตอเรสตอเรสพลิกจังหวะนี้ไหลต่อที่ฮาแลนด์ติดอันเบิร์ตเฟอร์รานฮะ ขึ้นไปใหม่ฮะผมเบคแฮมของโอเว่น ริบอลฮาแลนด์พลิกมาให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้หลุดจังหวะนี้ยิงโอ้ยติดเซฟดีเคอาเฉยเลยครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ ว่าจะติดเซฟ DKR จังหวะนี้หลุดนะ เอ็มบัปเป้ยิงลูกนี้ฮะติดDKR เฉยฮะ เซฟนะฮะในช่วงที่สำคัญเลยทีเดียวเนาะจังหวะนี้ มาดูลูกคอนเนอร์ฮะเดวิดบิคแฮมเปิด สั้นๆให้คาฟูคาฟูไหลเข้ามา เอ้ยยิงติดครับ ตอเรสจะสวนได้ไหมอาละครับเออริงเบลฮาแลนด์ออกด้านข้างมาที่กิ๊กกิ๊กสวนมาที่กาก้าตรงกลางโล่งๆฮะเห็นแล้วฮะจะยังไงอุ้ยสับหลอกครับกาก้าปั่นโค้งโค้งลูกนี้สับโอ้โห โคตรเอาครับลูกนี้กาก้าของยีนอาชีพครับ โอ้โห สับหลอกหนึ่งจังหวะครับทุกคน แล้วก็ปั่นโค้งเข้าไปเฉยเลยฮะ ปีเตอร์เช็คถึงขั้นเซ็งฮะโอ้โหนี่โยกหลอกครับแล้วก็ปั่นโค้งไปครับ ปีเตอร์เช็ค แดกเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห สุดติ่งฮะ ปั่นมาสวยจริงๆลูกนี้กาก้านะฮะ เป็นฝั่งยีนอาชีพนะครับจากขับพอเชอร์ขึ้นนำโอเว่นจากขับเอสขับนะครับแล้วก็จบเกมลงไปครับ แชมป์นะฮะ UCL ซีซั่น14นะฮะตกเป็นของยีนอาชีพจากขับพอชเชอร์นะฮะ ส่วนรองแชมป์คือโอเว่นจากขับเอสคลับนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ